เช่นเดียวกับที่จังหวัดสงขลาค่ะคุณแม่ก็ดีใจเช่นกันค่ะ โดยบรรยากาศวันแรกนะคะหลังกระทรวงพัฒนาและความมั่นคงของมนุษย์หรือพม.ได้ทยอยโอนเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดงวดเดือนกันยายนเข้าบัญชีผู้มีสิทธิ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะหลังประกาศเลื่อนจ่ายในวันที่ 8 กันยายนที่ผ่านมาทำให้คุณแม่ที่เข้าร่วมโครงการค่ะต่างก็ดีใจหยิบโทรศัพท์ตรวจสอบยอดเงินผ่านบัญชีธนาคารที่ได้ลงทะเบียนไว้ตั้งแต่เช้าตรู่ค่ะอย่างเช่นคุณแม่ในพื้นที่ตำบลคลองแหอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาที่เผยนะคะว่าหลังทราบข่าวจะมีการโอนเงินอุดหนุนให้ในวันนี้และได้หยิบโทรศัพท์มาตรวจสอบก็ปรากฏว่ามียอดเงินจำนวน600 บาทเข้าจริงตอนแรกก็กังวลเล็กน้อยค่ะเกรงว่าจะไม่มีการโอนเงินให้ตามที่ถูกพูดถึงในโซเชียลซึ่งเงินอุดหนุนเดือนละ600 บาทดูเหมือนจะไม่มากนะคะแต่สำหรับผู้ที่มีรายได้น้อยหรือรายได้ในครอบครัวนะคะที่มีบุตรหลายคนเงินจำนวนนี้ก็ช่วยแบ่งเบาภาระได้พอสมควรค่ะ
ขณะที่นายวิลาศวุ่นแก้วผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคมเทศบาลเมืองคลองแหเผยว่ากระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์โดยกรมกิจการเด็กและเยาวชนได้จัดสวัสดิการเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดเดือนละ600 บาทให้กับเด็กตั้งแต่แรกเกิดจนครบอายุ 6 ปีอยู่ในครัวเรือนที่สมาชิกมีรายได้เฉลี่ยไม่เกิน 100,000 บาทต่อคนต่อปีครับเพื่อเป็นการแบ่งเบาภาระพ่อแม่ผู้ปกครองและให้เด็กเติบโตมีพัฒนาการเหมาะสมตามวัยเป็นพลเมืองที่มีคุณภาพในอนาคต สำหรับข้อมูลในพื้นที่เทศบาลเมืองคลองแหตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2558 จนถึงปัจจุบันมีผู้สมัครเข้าร่วมโครงการจำนวน 2,406 รายโดยปัญหาที่พบส่วนใหญ่บางครอบครัวรายได้เกินกรอบที่กำหนดจึงไม่สามารถเข้าร่วมโครงการได้อีกทั้งบางส่วนสมุดบัญชีธนาคารไม่มีการอัปเดตการโอนเงินจึงไม่สำเร็จเทศบาลเมืองคลองแหได้ประสานไปยังสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสงขลาเมื่อตรวจสอบพบว่าบัญชีดังกล่าวถูกปิดไปแล้วดังนั้นเบื้องต้นได้แจ้งให้ผู้เข้าร่วมโครงการดำเนินการเปิดบัญชีธนาคารใหม่และนำเอกสารมายื่นเรื่องใหม่อีกครั้งครับ
ก็เพียงพอสำหรับตัวเขาค่ะได้ซื้อของให้เขาซื้อนมซื้อแพมเพิร์สอะไรแบบนี้ค่ะ ค่ะก็แบ่งเบาจากแฟนไปได้นิดนึงในส่วนของเขาค่ะสองคนค่ะ คนหนึ่งก็ตอนนี้ก็อีกคนหนึ่งก็6 ขวบแล้วแต่ว่าเขาตัดไปในช่วงตรงนี้ ถ้าแบบวงเงินก็ขอเป็น800ก็ได้ค่ะแล้วก็เพิ่มให้8 ขวบค่ะก็ยังดีกว่า ค่ะ
ก็ได้รับมาต่อเนื่องค่ะเพราะว่าครอบครัว คือแม่ค่ะมีลูกทั้งหมด8คนนะคะก็ได้ร่วมโครงการทุกคนนะคะแต่ตอนนี้ก็เหลืออยู่1คนนะคะที่ได้อยู่ค่ะ
อืม
รู้สึกดีใจอะค่ะอย่างน้อยก็แบ่งเบาภาระไปบ้างอะค่ะ
มันแบ่งเบายังไงบ้างคะ
ก็เงินของลูกค่ะก็เอาไปซื้อในส่วนที่ ลูกต้องใช้จ่ายอะค่ะ เพราะว่าปกติแล้ว ก็ทำงานก็ได้รายได้ก็ไม่ถึงกับเยอะค่ะ ก็ได้เงินส่วนนี้มาเจียจุน ได้บ้างค่ะ
อืมไหว
ถ้ามีการเพิ่มวงเงินให้ก็น่า จะดีมากอะค่ะ
อืม
เพื่อช่วยอย่างน้อยก็ได้ช่วยแบ่งเบาภาระได้เยอะขึ้นนะคะ
ก็ในส่วนของเทศบาลเราก็ ทำตาม นโยบายรัฐบาลนะครับเพราะว่าโครงการนี้เป็น ของกระทรวงพม.ครับ ทางเทศบาลก็มีหน้าที่ในการรับลงทะเบียน นะครับ แล้วก็ ติดต่อกับผู้นำชุมชนในการประสานงานให้เด็กที่มีคุณสมบัตินะครับให้ครอบครัว ของเด็กๆนะครับมาลงทะเบียนนะครับ ก็คุณสมบัติหลักๆก็คือ มีอายุไม่เกิน6ปีก็มาลงทะเบียนได้นะครับแล้วก็ รายได้ ต่อคนในครัวเรือนนะครับก็ไม่เกิน 100,000 บาทนะครับ ก็ ส่วนใหญ่ที่มาลงทะเบียนกับเทศบาลเราก็ ตรวจสอบเรื่องรายได้เป็นหลักนะครับส่วนใหญ่ก็จะผ่านหมดนะครับนอกจากว่าจะเป็น ครอบครัวที่ เขามีรายได้ที่ว่าเป็นหลักฐานอย่างเช่นมีเงินเดือนเกิน 100,000 อะไร ก็ขาดคุณสมบัติไป ก็ขอเชิญชวนนะครับ พี่น้องประชาชนนะครับในเขตเทศบาลเมืองคลองแหนะครับ ที่ ท่านมีบุตรหลานที่อายุไม่เกิน6ปีที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนนะครับก็ให้มาลงทะเบียนที่เทศบาลได้เลยนะครับแล้วเราตรวจสอบแล้วก็จะส่งข้อมูลให้กับทางพมจ.จังหวัดนะครับ
สำหรับผู้ปกครองที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนขอรับเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดนะคะก็สามารถยื่นคำร้องได้ที่กองสวัสดิการสังคมเทศบาลเมืองคลองแหหรือได้ที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือเทศบาลใกล้เคียงค่ะและอีกช่องทางหนึ่งนะคะคือลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันเงินเด็กทั้งนี้ผู้ปกครองนะคะต้องยืนยันตัวตนผ่านแอปพลิเคชันไทยดีของกรมการปกครองก่อนเมื่อตรวจสอบสิทธิ์ผ่านแล้วนะคะก็จะได้รับเงินโดยมีผลตั้งแต่เดือนที่ลงทะเบียนรับเงินค่ะ